พอดีเมื่อคืนตื่นขึ้นมาแปลกเอ๊ะทำไมจำได้ว่าประมาณนั้นประมาณนี้ก็เลยไปรีบตื่นขึ้นมาจดไว้กลัวลืม
ฝันเลย
ฝัน ในฝันนี่เหมือนว่าจะไป ไปไปเออรบกับคอมมิวนิสต์
อ๋อ
คอมมิวนิสต์เลยถือปืน เอ็ม สิบหก นะ เอ็ม สิบหก กระบอกยาวเก่าๆเลยเก่ามากเลย นะเป็น เอ็ม สิบหก กระบอกเก่าแบบเหมือนโอ้โห เคอะเคอะเลยอะ เลยถือไปถือไปก็ แล้วก็เตรียมกระสุนมีกระสุนอยู่ในในกระเป๋าอยู่สองนัด กระสุน เอ็ม สิบหก จะเป็นรูปร่างยาวสักหน่อยนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยววาดให้ดูก่อน บางคนยังไม่รู้ไม่รู้ลูกกระสุน คือผมพยายามหากระสุนได้อยู่สองลูก ผมเลยยัดใส่กระเป๋าแล้วผมก็เอาปืน เอ็ม สิบหก ไปด้วย ในลูกกระสุน เอ็ม สิบหก จะเป็นลักษณะนี้
สองลูก
แต่มีสองลูกนะ แต่จะแยกกับ เอ็ม สิบหก ก็ยังไม่ได้ใส่แม็กนะ เพราะว่าโอ้แค่มีลูกแค่สองลูกจะสู้เขาได้หรือเปล่า ก็เลยเอา เอ็ม สิบหก ไว้กับรถอยู่รถปิกอัพ แต่ปิกอัพใครไม่รู้นะไม่ใช่รถผมหรอก ก็เลย ทีนี้ก็เห็นตำรวจชื่อป๋องเหมือนกัน โอ้ผมก็กลัวตำรวจจะจับว่าเรามีปืนสงครามเนาะก็เลย
ตำรวจจับอีกแล้วเหรอ
อ่าตำรวจก็มาจับเอาดูที่ปืน
จับแล้ว เออ เห็นตำรวจอีกแล้วท่านผู้ชม
ตำรวจนะวันนี้ตำรวจมาอีกงวดที่แล้วก็ตำรวจนะ
ตำรวจมาอีกนะ เออ วันนั้นก็ตำรวจนะ
ตำรวจ เอาหมายหมายมาว่าผมจะต้องโดนจับใช่ไหมออกอายุ
อ่า ใช่ อ่า
ก็เลขเราเข้า วันนี้ตำรวจมาอีก
อ่า
มาจับปืน เอ็ม สิบหกอยู่อย่างนะ
ใช่
ผมจะฝันอะไรนี่ผมเคยฝันอยู่ที่อยู่ร้อยเอ็ด
อืม
ฝันว่าจับปืน
สามเจ็ดมีแต่เจ็ดสาม
สิบเอ็ดมม วันนั้นผมก็ซื้อหนึ่งหนึ่งตัวเดียวเลยออกตรงๆเลย
เหลือสามสิบเอ็ดนี่แหละครับ อ่า
วันนี้แปลกได้จับปืนเอ็ม
ไป
สิบหกซึ่งผมไม่เคยคิดนะว่า
ครับปลาผ่อนแล้วครับ หมดแล้ว
ไปถึงเรื่องปืนเรื่องอะไรเลย
หมดแล้วครับ เหลืออีกสามวันเองครับก็หมดแล้ว
แปลกแปลก ถือว่าแปลกนะ
ครับเหลือสามวันก็ออกแล้วครับ
คือผมเป็นคนที่มีอยู่อย่างผมเป็นคนที่ฝันยากมากยากมากที่สุด ผมเลยตื่นขึ้นมาจดไว้ว่าฝันว่า ถือปืน เอ็ม สิบหก เก่าๆแล้ว แล้วก็มีลูกแค่สองลูก หรือก็บอกว่านายแล้วว่ามีสองตัวแล้ว
ครับ
<laughs> สองตัวชัวร์
สองตัวชัวร์นะมีแล้วนะ
<laughs> เออ นี่ถามว่า ถ้าผมเป็นคนที่ฝันยากนะทีนี้เรามาดู
อันนี้ดึงยังไงอะคะ
หนึ่งนั้น
ดูก่อน
ผมก็ตื่นมาผมก็ ตื่นมาจดไว้แล้วก็ มาร์กไว้เลย เอ็ม สิบหก
อืม
แต่ไม่รู้จะเป็นสามหรือเปล่าตัว เอ็ม นี่ แต่ในฝันคือเป็นปืน เอ็ม สิบหก เก่าๆผมก็ต้อง mark แล้วล่ะคู่นี้ทิ้งไม่ได้ละ คือเลขเลขมันรู้สึกว่ามันจะซื้อกันไม่ได้ลอตเตอรี่ก็หายากแล้วก็ ปล่อย